สวยและรวยมาก ญาญ่าทำเซอร์ไพรส์ซื้อบ้านที่พัทยาให้เป็นของขวัญคุณพ่อ ญาญ่าอุรัสยาเซอร์ไพรส์คุณพ่อด้วยการซื้อบ้านหลังงามที่พัทยาของขวัญชิ้นใหญ่สุดพิเศษบ้านสวยมาก ทั้งสวยทั้งรวยและรักครอบครัวมากๆสำหรับนางเอกสาวซุปตาร์ญาญ่าอุรัสยา ก่อนหน้านี้แม่ปาได้ลงภาพบ้านหลังสวยริมทะเลที่ประเทศนอร์เวย์พร้อมกับเอ่ยขอบคุณลูกสาวที่ควักกระเป๋าจัดเต็มซื้อบ้านในฝันให้กับคุณแม่ เพื่อที่หน้าหนาวและวันเขาดาวก่อนขึ้นปีใหม่จะได้มานั่งดูพลุสวยๆเฉลิมฉลองกันพร้อมหน้าพร้อมตา ล่าสุดแม่ปาได้บอกเล่าถึงความน่ารักของญาญ่าที่ได้ทำเซอร์ไพรส์ซื้อบ้านหลังงามที่พัทยาให้กับคุณพ่อ โดยแม่ปาได้ลงภาพและเขียนแคปชั่นบอกเล่าไว้ว่าของขวัญจากพี่ย่าให้ป๊าเพิ่งได้ย้ายเข้ามาอยู่คิดถึงมากๆเลย ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้สวยงามและอลังการมากๆ มองเห็นวิวทะเลอย่างชัดเจนจริงๆ และสเต็ปต่อไปแฟนคลับก็อยากเห็นบ้านของญาญ่ากับพี่ณเดชน์เรือนหอของทั้งคู่จะสวยขนาดไหนจับตารอดูเลยจ้า หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ